สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงตอนเย็นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาจจะมีอะไรให้ลุ้นกันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวของการปลดโซชานะครับกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ผมได้ติดตามนะครับสื่อต่างประเทศนะครับ ก็มีการพูดถึงนะครับว่าเอ็ดวูดเวิร์กเนี่ยให้เวลาโซชานะครับ ไม่กี่สัปดาห์แค่นั้นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับเกมทีมชาติหมดครบ 2 อาทิตย์เนี่ย เบรกทีมชาติเสร็จนะครับ ผลงานพรีเมียร์ลีกนะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีนะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของเซลคิโอโรเมโรนะครับ ตอนนี้การเจรจากับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับกำลังเจรจาอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ จะเสริมผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับ อาจจะเป็นเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันสามารถเปิดตัวได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นใครนะครับ แล้วก็เรื่องราวของ หลายๆสโมสรนะครับ อย่างสเปอร์นะครับโจโรดอนนะครับ ก็มาอยู่กับสเปอร์แล้วนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างนะที่ทำให้โจโรดอนมาอยู่กับสเปอร์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเซลจิโอโรเมโรกันนะครับโรเมโรนะครับผู้รักษาประตูมือ 3 ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้รับความสนใจนะครับ แล้วก็เจ้าตัวก็สนใจด้วยนะ ที่จะไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ ตอนนี้นะครับด้วยความที่เขาไม่พอใจในตำแหน่งตอนนี้กับฝีมือที่เขามีอยู่นะครับ เขากำลังผลักดันดีลของตัวเองนะครับ ให้ย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ทันทีนะครับ คือตลาดในอเมริกาเนี่ยจะหมดวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ ไม่เหมือนกับพรีเมียร์ลีกที่ปิดไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยดีลของเซร์คิโอโรเมโรนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตกันวันต่อวันนะครับ ว่าจะได้ย้ายจริงหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสรอินเตอร์ไมอามี่นะครับ ก็ประกาศเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่นะครับวัย 35 ปีที่ชื่อว่าเฟเดริโก อิกัวอินนะครับจากสโมสร DC United นะครับด้วยค่าตัว 50,000 เหรียญนะครับ นานๆจะได้พูดเงินเหรียญเนาะผมต้องขอบคุณแฟน YouTube นะ ที่เปรียบเทียบค่าเงินให้1เหรียญเหรอ1เหรียญตก 30 กว่าบาท 30.6 บาทนะครับ ก็ลองคูณดูนะครับ ก็ค่าตัวอยู่ที่ 50,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวจริงๆนะครับ เฟเดริโก อิกัวอินเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นพี่ชายของกอนซาโล อิกัวอินนะครับเมื่อกี้ผมเกือบพลาดเลยนะครับพอดีผมดูประวัติของเขาเนี่ยเขาอายุ 35 ปีนะครับก็เกิดที่โบโนสไอเรสครับโบโนสไอเรสก็คือเป็นเมืองหลวงของอาร์เจนตินานะครับก็เป็นพี่ชายของกอนซาโล อิกัวอินนะครับก็ เล่นให้กับสโมสรอินเตอร์ไมอามี่นะ ผมเอ๊ะเหมือนอิกัวอินก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันเนาะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็การเสริมทัพนะครับคือการดึงนักเตะจากลีกวันขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ก่อนวันที่ 16 ตุลาคมนะครับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับ30 ล้านปอนด์นะครับในการดึงตัวนะครับซาอิดเบนลาม่าจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็รอดูกันนะครับแหล่งข่าวมาจาก Sky Sport ครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรอองเช่นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับกองหน้าของสโมสรมาลาก้านะครับก็คือดิเอโก้กอนซาเลสนะครับก็เซ็นสัญญา 2 ปีรวดนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นผลฟุตบอลนะครับเนชั่นลีกนะครับสเปนนะครับเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์นะครับ1-0นะครับยูเครนแพ้เยอรมนี 2-1 นะครับลักเซมเบิร์กนะครับ ชนะไซปรัส 2-0 นะครับมอนเตเนโกรชนะอาเซอร์ไบจาน 2-0 อันดาร่าเสมอกับมาตา 0-0 นะครับแล้วก็มูกอฟาโลเสมอกับลัตเวีย 1-1 นะครับและ ลิทัวเนียนะครับแพ้กิลบรานะครับ0-1 นะครับอันนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับ ส่วน World Cup นะครับ World Cup Quality นะครับก็คือ ฟุตบอลโลกนะครับรอบแบ่งกลุ่มครับบราซิลชนะโบลิเวีย 5-0 นะครับโคลัมเบียก็ชนะเวเนซุเอลา3-0 นะครับก็เอามาแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่เรื่องราวรายสโมสรแล้วนะครับประเด็นใหญ่ในวันนี้นี่ผมบอกเลยนะเรื่องราวของการปลดโซชา เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละสโมสรนะครับ เริ่มต้นจากสโมสรเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของซีดินซีดานเนี่ยเขาต้องการนักเตะวัย 16 ปีนะครับของสโมสรมายอร์กานะครับก็คือราฟาเอลโอบราดอร์นะครับราฟาเอลโอบราดอร์เนี่ยเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเป็นทีมชาติสเปนนะครับวัย 16 ปีนะครับนักเตะคนนี้นะครับมีอนาคตไกลนะครับแต่ว่า ตำแหน่งนี้มีเซลจิโอ เรกูลอนอยู่แล้วนะครับที่ปล่อยให้สเปอร์ยืมตัวนะครับแล้วก็ไม่ใช่ยืมตัวสิ ขายให้สเปอร์แต่มีออปชั่นซื้อกลับวันนี้ซีดานต้องการเพิ่มนักเตะคนนี้เข้ามานะครับก็ดูเหมือนว่านะครับบาร์เซโลนานี่ก็สนใจนักเตะคนนี้อยู่ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยการย้ายทีมยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่มีการพูดถึงสัญญาของเด็กคนนี้สัญญาของเด็กคนนี้จะหมดในปี 2023 นะครับและที่แน่ๆนะครับเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังที่จะเจรจาเพื่อขอเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้นะครับก็คือราฟาเอลโอบราดอร์นะครับก็ฟังชื่อไว้นะครับไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่หรอกครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันนะครับเรื่องราวของบาร์เซโลนาเนี่ยจะเกี่ยวกับออสมันเดเมเล่เลยหลังจากปฏิเสธการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานนะครับว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยค่าตัวของออสมันเดเมเล่นะครับจะลดเหลือแค่50ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ45ล้านปอนด์นะครับคือมันมีเหตุผลนะครับที่ค่าตัวลดอย่างนี้ก็คือ1เรื่องของสัญญา2การพูดคุยกับสโมสรยูเวนตุสล่าสุดนะครับก็เชื่อกันว่าเนี่ยมีการตกลงนะครับค่าตัวได้แล้วนะครับก็อยู่ที่50ล้านยูโรนี่แหละหรือประมาณ45ล้านปอนด์นะครับก็ดูเหมือนว่านะครับจะ win-win ทั้ง2ฝ่ายซึ่งบาร์เซโลนาตั้งค่าตัวไว้อย่างเงี้ยเพื่อเรียกสโมสรอื่นเนี่ย คือเรียกให้เขามาซื้อนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยดูแล้วนะครับตกลงกับยูเวนตุสได้แล้วก็รอตลาดเดือนมกราคมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของออสมันเดเมเล่กันต่อนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมใช้คำว่าบทลงโทษนะ ออสมันเดเมเล่นะครับได้ถูกสั่งให้ซ้อมคนเดียวนะครับตั้งแต่ที่ ล้มเหลวในการไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าคนที่ปฏิเสธก็คือออสมันเดเมเล่นั่นแหละที่เขาต้องการไปอยู่กับยูเวนตุสมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือโคแมนนะครับก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับที่ไม่สามารถที่จะนำตัวเมมฟิสเดปายมาร่วมทีมได้ตามรายงานจากสปอร์ตนะครับว่าเดมเบเล่นะครับมาเปลี่ยนใจในภายหลังนะทำให้ดีลที่วางไว้เนี่ยมันผิดพลาดไปนะครับตอนนี้การซ้อมคนเดียวนะครับที่สโมสรบาร์เซโลนาสั่งให้เอเดมเบเล่ซ้อมคนเดียวเนี่ย1เป็นบทลงโทษ2ก็ต้องการเรียกความฟิตของเดมเบเล่ไปในตัวด้วยเช่นกันนะครับมันมีหลายเหตุผลเนาะแต่ที่แน่ๆเราจะมองเหตุผลในเรื่องของสิ่งที่ดีเป็นอันดับแรกนะครับก็ตามนี้นะครับ ยังไงก็ต้องใช้งานเขาเพราะสัญญายังมีอยู่กับบาร์เซโลนานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์คอังเดรสเตเกนกันนะครับก็คาราคาซังนะยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับก็ตามรายงานตอนนี้เองนะครับเรื่องสัญญาใหม่ของสเตเกนตอนนี้เองเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะครับน่าจะตกลงกันได้ โดยจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับสเตเกนนะครับถึงปี 2025 นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของค่าตัวครับ รายละเอียดเรื่องของค่าตัวเนี่ยเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า สัญญาที่พูดไว้ในข่าวก็คือ 2025 เนี่ยรอให้ Official อย่างเป็นทางการแบบนั่งเซ็นดีกว่านะครับก็ผมนำเสนอตามข่าวว่า กำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไดโย อูปาเมกาโนกันนะครับเป็นดีลที่หลายๆทีมนะครับต้องการตัวนะครับวันนี้นะครับเขาต้องเล่นให้กับสโมสรที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนนะครับไดโยนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าจริงๆนะครับ ประโยคการปล่อยตัว 40 ล้านปอนด์เนี่ยมันมีจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สโมสรอื่นๆนะครับทั่วโลกที่สนใจอยู่นะครับไดโยเองนะครับแน่นอนครับเขาต้องการเล่นให้กับทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและทีนี้เองเนี่ย โอเลกุนนาโซชาเนี่ยที่บอกว่าจะดึงไดโยมาให้ได้นะครับสุดท้ายก็ดึงไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าสัญญามันไม่ใช่ขึ้นในปีนี้ไงมันขึ้นในปีหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่าโซชาในวันนี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะโซชาจะโดนปลดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับทีนี้ไดโยพูดกลางๆไว้เนาะถ้าจะย้ายนะครับเขาจะเล่นให้กับสโมสรที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นใหญ่นะครับประเด็นใหญ่มาถึงแล้วนะเมื่อ7ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับรองประธานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เตรียมที่จะปลดโซชานะครับผมใช้คำนี้เลยนะ ปลดโซชาผมอ่านไม่ผิดนะ คือรูปแบบของทีมนะครับคือตัวของเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยมองว่านะครับจุดเริ่มต้นของการปลดโซชาเนี่ยเริ่มต้นจากความพ่ายแพ้สเปอร์ก่อนเลยนะครับคือทีมไม่สมดุลแต่หลังจากนี้นะครับโซชาจะไม่สามารถ พูดอะไรได้อีกนะครับเพราะว่าตัวของเอ็ดวูดเวิร์กเนี่ยได้ทำหน้าที่ในการเซ็นสัญญากับนักเตะมาให้ตามที่เราทราบกันแล้วนะครับ ไม่ได้ซันโชแค่นั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยยังมีการดึงนักเตะนะครับบางคนที่อาจจะมีการดึงเพิ่มขึ้นมาในสื่อบอกไว้ว่าคือตลาดในการดึงลีกล่างขึ้นมาเนี่ย จะหมดในวันที่17ตุลาคมนะครับทีนี้เนี่ย มันยังจะต้องดูเนาะ คือเอส ให้โอกาสโซชา นะครับให้โอกาสโซชา ไม่เกินเดือนพฤศจิกายน ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องดี ชัดเจนตามนี้นะครับแล้วในขณะเดียวกันนะผมพูด2ข่าวรวบไปเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเรื่องราวของโปเชตติโน่มันอยู่อีกหน้าเพจหนึ่งนะมัน9ชั่วโมงที่ผ่านมาเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานเนี่ยได้จับตาความเคลื่อนไหวกับโปเชตติโน่นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยโปเชตติโน่เนี่ยพร้อมแล้วนะครับเขาประกาศแล้วว่าเขาพร้อมที่จะมาคุมทีมในเวลานี้นะครับพอชเองเนี่ยเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสโมสรอื่นๆนะแต่ว่าพอชยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเขาต้องการคุมทีมไหนเพราะว่าหนึ่งมันเป็นมารยาทที่สำคัญเลยนะครับคือตามรายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับว่า ไม่ใช่เฉพาะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเดียวยังมีสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับที่สนใจพอชมาดึงมาคุมทีมเพราะความไม่แน่นอนของเป๊ปกาดิโอลาหลายๆสื่อเชื่อว่านะครับเป๊ปต้องการไปคุมยูเวนตุส นี่คือประเด็นสำคัญ เป๊ปต้องการไปคุมยูเวนตุสผมย้ำอีกครั้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ย พอช น่าจะมีโอกาสนะครับเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกันนะครับก็สถิติของพอชนะครับคุมทีม 293 นัดนะครับ เก็บชัยชนะได้ 159 นัดนะครับก็ถือว่าเกินครึ่งนะครับก็ตามนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับเรื่องราวของการปลดโซชาและตั้งพอชคุมทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็ดวูดเวิร์กกันต่อนะครับ อันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ข่าวออกมาได้ 4 นาทีนะครับ เรื่องราวสำคัญในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยก็คือการดึงตัวเอลริงฮาลันนะครับ คือสัญญาของเอลริงฮาลันเนี่ยมันมีอยู่ประโยคนึงนะครับว่าเขาไม่สามารถย้ายทีมก่อนได้ปี 2022 ถ้าถึงปี 2022 เนี่ยเขาย้ายได้ด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโรนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะปี 2022 เนี่ย ตัวของเอลริงฮาลันเนี่ยสามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโรนะครับ ทีนี้เนี่ยมีการพูดถึงว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพยายามที่จะใช้ช่องว่างของกฎหมายเนี่ยในการดึงตัวเอลริงฮาลันมาให้ได้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เองทำไมไม่เซ็นให้ได้ล่ะ นี่คือเครื่องหมายคำถามนะครับ และทีนี้เนี่ยสถิติของเอลริงฮาลันในตอนนี้นะครับ 21 ประตูจากการลงสนาม 23 นัดให้กับดอร์ทมุนด์นะครับสถิติก็ยังสุดยอดเหมือนเดิม เด็กคนนี้เกิดมาเพื่อจบสกอร์จริงๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ของเอ็ดนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่านะดอร์ทมุนด์เขาบล็อกไว้หมดแหละนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชกันนะครับ เรื่องราวของซันโชเนี่ย ตลาดซัมเมอร์เนี้ยก็คือเขาไม่สามารถย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับ เรื่องราวของซันโชในวันนี้เนี่ยมีการพูดถึงว่าตลาดเดือนมกราคมนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะกลับมานะ แข่งกับลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกที่ตกเป็นข่าวว่าจะยื่นด้วยครับจะยื่นด้วยทีนี้เนี่ย ในสื่อบอกไว้เนาะว่า เรื่องราวของซานโชตัวซานโชเนี่ยโฟกัสกับเกมที่จะเจอกับเบลเยียมในวันนี้นะครับเขาไม่ได้สนใจเรื่องราวของการย้ายทีมตลาดเดือนมกราคมแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ในสื่อที่พูดวันนี้คือ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอาจจะต้อง เจอสถานการณ์ที่ต้อง กดดันให้ขายซานโชก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮวนมาต้ากันนะครับฮวนมาต้านี่ผมพูดในสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับว่า เรื่องราวของสโมสรที่ร่ำรวยในซาอุนะครับ คือซาอุเนี่ยดีอย่างไม่มีภาษี ฉะนั้น ในสื่อที่เขียนไว้เนี่ยผมจำตัวเลขได้เลย มาต้านะครับถ้าย้ายไปเล่นในลีก ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยนะครับ 288,000 ดอลลาร์ หน่วยเป็นดอลลาร์นะครับ ลองเอา30 บาทคูณนะครับต่อสัปดาห์นะครับนี่คือเงินที่มาต้าจะได้ผมตีเล่นๆว่า 300,000 ละกัน 300,000 คูณ 30 ก็เกือบจะเท่าไหร่ล่ะ นั่นแหละครับตัวเลข ไม่อยากพูดเลยนะครับก็ลองคูณดูนะครับทีนี้เนี่ย เอียนแมคการีนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเขานำเสนอมารอบนึงแล้วนะครับว่ามาต้าเนี่ยจะได้15 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐต่อฤดูกาลอย่างน้อยนะครับนี่ยังแบบโอ้โห ในลีกของซาอุดิอาระเบียเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยแน่นอนครับคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยมาต้านะครับก็มีเป้าหมายที่จะไปเล่นใน ซาอุดิอาระเบียด้วยเช่นกันนะครับไปรับทรัพย์อย่างเดียวเลยสำหรับมาต้านะครับผมก็เอามาแจ้งให้ทราบอัปเดตตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจมส์ทาคอฟสกี้กันนะครับเรื่องราวของเจมส์ทาคอฟสกี้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของแมนยูกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยสนใจเจมส์ทาคอฟสกี้เหมือนกันนะครับเซนเตอร์แบ็กของสโมสรเบอร์ซี่นะครับสวมเสื้อหมายเลข5วัย 27 ปีคนนี้นะครับเนื้อหอมขึ้นมาในบัตรดลนะครับค่าตัวในการย้ายทีมที่สโมสรตั้งไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ถึง 50 ล้านปอนด์นะครับรวมทุกอย่างแล้วนะทีนี้เนี่ยทาคอฟสกี้เองเนี่ยพลาดการลงสนามในช่วงต้นฤดูกาลนะครับเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยก็อาจจะกลับมาได้ในเกมที่จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และนิวคาสเซิลเดี๋ยวต้องรอดูก่อนเนาะว่าเขาจะสมบูรณ์พอลงสนามได้หรือไม่นะครับส่วนเรื่องราวของการย้ายทีมเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ 40-50 ล้านปอนด์ ต้องรู้ว่าแมนยูเนี่ยตลาดเดือนมกราคมเนี่ยจะยื่นจริงหรือไม่ต้องแข่งกับเวสต์แฮมนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของฟาคุนโด พาลิสตรีนะครับฟาคุนโด พาลิสตรีเนี่ยก็ตอนแรกนะครับโอลิมปิกลียงเนี่ยน่าจะได้ลายเซ็นของเด็กคนนี้นะแต่ปรากฏว่านะครับผมจะเล่าในข่าวแมนยูเนาะซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ได้ดูก็ได้นะครับผมจะเล่าให้ฟังต่อว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะดีโก้ฟอรันนะครับการันตีให้อ่ะเขาเลยเลือกแมนยูนะครับทีนี้โอลิมปิกลียงก็บอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสโมสรเนี่ยพยายามที่ได้ติดต่อกับทั้งครอบครัวของฟาคุนโดพาเลสตี้นะครับก็คุยกันไปแล้วว่าแล้วก็พูดถึงโปรเจกต์การทำให้นักเตะคนนี้กลายเป็นสุดยอดนักเตะนะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยเขาก็เลือกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับการย้ายทีมของพาเลสตี้อยู่ที่10ล้านยูโรหรือประมาณ9ล้านปอนด์นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นรายละเอียดส่วนหนึ่งที่ลียงเขาพูดมาไว้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คบัตแลนด์นะครับนี่นะครับผู้รักษาประตูคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับที่จะอาจจะเปิดตัวนะในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันก็ได้นะครับคืออาการบาดเจ็บของอลิสันเบเกอร์นะครับเป็นอาการบาดเจ็บที่ไหล่ ต้องพักถึง6สัปดาห์เดือนครึ่งอ่ะ ทีนี้อาเดียนนะครับเราเห็นอาเดียนแล้วเนี่ยผมบอกว่า ผมรู้สึกเป็นห่วงลิเวอร์พูล มากกว่าห่วงอาเดียนอีกนะผมอยากให้ลิเวอร์พูลอาจจะเปลี่ยนเซ็นสัญญากับแจ็คบัตแลนด์ก็ได้นะครับตามรายงานนะครับว่าตอนนี้เองแจ็คบัตแลนด์เนี่ย ยังไม่ได้ลงนะครับสูญเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับไมเคิลโอนิลไปแล้วนะครับทีนี้แจ็คบัตแลนด์เนี่ยสามารถย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้และจะเปิดตัวในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับก็รอลุ้นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะได้ข่าวดีกับผู้รักษาประตูคนใหม่หรือเปล่าอย่างแจ็คบัตแลนด์นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของแกเรตเบลนะครับเบลเบนเดวิสนะครับคือ2นักเตะที่ดึงโจโรดอนนะครับมาร่วมทัพสเปอร์ได้นะครับตามรายงานนะครับว่าเบลเนี่ยเกลี้ยกล่อมให้โรดอนเนี่ยมาอยู่กับทีมจนได้นะครับทีนี้เนี่ยการย้ายทีมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ18ล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับมันสเปอร์จ่ายได้เพราะเขามีเงินอยู่แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีมชาติอังกฤษบ้างนะครับนานๆผมจะได้พูดถึงแกเรตเซาเกตนะพูดถึงหลายๆคนนะครับก็วันนี้นะครับ เอริกไดเออร์นะครับได้รับการสนับสนุนนะครับให้จับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้เป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติอังกฤษนะครับคือทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะเจอกับเบลเยียมทีนี้เอริกไดเออร์เนี่ยสเปอร์ใช่ไหมครับแม็กไกวร์แมนยูเพิ่งเจอกันมาแล้วมีสกอร์ 6-1 เนี่ยมันมีประเด็นของเรื่องราวของการพูดอะไรกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่เกมทีมชาติไม่เกี่ยวนะเพราะทั้งสองคนเป็นมืออาชีพนะครับก็ต้องจับตาดูสถานการณ์นี้นะครับว่าเพราะว่าเกมในวันนี้เนี่ยทีมชาติอังกฤษจะเจอกับทีมชาติเบลเยียมของเควิน เดบรอยน์นะครับ ส่วนพูดถึงเกมอย่างนี้ปุ๊บผมพูดต่อเลยเซาเกตนะครับได้พูดถึงทีมชาติอังกฤษนะครับว่า เรื่องราวของไวรัสโคโรนาเนี่ยทำให้มันเป็นผลดีกับทีมชาติอังกฤษนะ มันผลดียังไงเนี่ยคนติดโควิดกันตั้งเยอะแยะนะครับเซาเกตมองว่านะครับมันทำให้ซานโชนะครับทำให้นักเตะหลายๆคนเนี่ยได้มีเวลาหยุดพักอ๋อมองในเรื่องของการพักมันก็โอเคอยู่นะแต่ว่าไอ้เรื่องการติดโควิดเนี่ยไม่มีใครมองว่าดีหรอกครับ เซาเกตมองว่านะครับหลายๆคนเนี่ยได้พักมากขึ้นก็ทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยมันแข่งขันกันยากลำบากอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับพูดกันแบบจบไปเลยทีเดียวนะครับเดอะบรอย พูดถึงทีมชาติอังกฤษในยุคนี้นะครับว่าทีมชาติอังกฤษในยุคนี้เนี่ยเดอะบรอยมองว่านะครับเขาดีพอนะสำหรับที่จะ คว้าแชมป์โลกได้นะครับเพราะว่าการเติบโตของดาวรุ่งใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับผมเอาเปอร์เซ็นต์สั้นๆพอเนาะแล้วก็ ในส่วนทีมชาติอังกฤษที่เจอกับเบลเยียมในวันนี้นะก็จะนำทัพโดยแบบแฮร์รี่แม็กไกวร์เจดอนซันโชและอาจจะส่งแฮร์รี่เคนลงเลยแล้วก็แจ็คกิริสมาเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยอาจจะใช้พิกฟอร์ดก็ต้องลุ้นกันนะครับก็พูดเกมทีมชาติข่าวแบบรวมเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับทุ่มเงินนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับอิสมาลาซานะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าค่าตัวของซาเนี่ยคริสตัลพาเลซทุ่ม30ล้านปอนด์นะครับและหวังว่าจะปิดดีลซาตัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ตลาดนักเตะในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก็จัดให้กับแฟนสรุปข่าวก่อนนะครับ เดี๋ยวรายสโมสรวันนี้เดี๋ยวผมจะนั่งทำข่าวให้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ้ออย่าลืมกดนะครับ กดติดตามเพจของผมนะครับ J1 Football News ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัพข่าวอะไรคุยกันที่ Facebook เพจชื่อว่า J1 Football News นะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ